ตัวแทนจำหน่ายทั่วอเมริกากำลังเผชิญกับวิกฤตที่พวกเขาไม่สามารถเพิกเฉยได้
ยานพาหนะใหม่เอี่ยมกำลังสะสมอยู่ในลานจอดรถ บางคันจอดฝุ่นจับมาเกือบครบ1ปีเต็ม ในขณะที่ผู้ซื้อไม่ปรากฏตัว วันนี้เราจะมานับยานพาหนะ 15 คัน ที่มีปัญหาการสต็อกสินค้าที่แย่ที่สุดในอเมริกา และในอันดับที่ 12 เราจะเปิดเผยบางสิ่งที่เผยให้เห็นปัญหาที่ใหญ่กว่ามาก เกี่ยวกับเศรษฐกิจที่ทุกคนควรกังวล เราจะเริ่มจากล่างสุดไปบนสุด ไปกันเลย
อันดับที่ 15 Hyundai Santa Fe 2025
เราเริ่มต้นด้วยความประหลาดใจ
Hyundai Santa Fe 2025 มีสต็อกอยู่ 184 วัน และมีจำนวนถึง 42,768 คัน สะสมอยู่ในลานจอดรถของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ Santa Fe ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดสำหรับปี 2024 ด้วยสไตล์ที่โดดเด่นขึ้นและภายในที่หรูหราขึ้น และทำไมถึงยังสะสมอยู่ มี 3 ปัญหาหลัก ประการแรก ราคาได้หลุดการควบคุม ราคา MSRP สำหรับรุ่นท็อปกำลังเข้าใกล้พื้นที่ของรถหรู โดยราคาขายเฉลี่ยที่สูงถึง 43,000 ยูโร ผู้ซื้อถามว่าทำไมไม่ซื้อ Honda Pilot หรือ Toyota Highlander ที่มีมูลค่าการขายต่อที่ดีกว่า ประการที่ 2 ความโลภของตัวแทนจำหน่ายกำลังฆ่าการขาย ตัวแทนจำหน่ายฮุนไดหลายรายกำลังเพิ่มอุปกรณ์เสริมบังคับ การปรับราคาตลาด และใช้กลวิธีราคาที่หลอกลวง ซึ่งทำให้ต้นทุนสุดท้ายสูงกว่า MSRP หลายพันยูโร ผู้ซื้อเข้ามาพร้อมความคาดหวังในแบรนด์ที่คุ้มค่า และออกไปพร้อมความรู้สึกถูกหลอก
ประการที่ 3 ความกังวลด้านความน่าเชื่อถือกำลังเพิ่มขึ้น
ฮุนไดเพิ่งเรียกคืนรถบางรุ่นของ Santa Fe เนื่องจากความเสี่ยงด้านไฟไหม้ ผู้ซื้อเริ่มกังวลเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของในระยะยาว ลูกค้าทั่วไปคือครอบครัวที่กำลังมองหารถ SUV 3 แถวที่เข้าถึงได้ และลงเอยด้วยความไม่ไว้วางใจเนื่องจากราคาที่สูงเกินจริง Santa FE กำลังจ่ายราคาสำหรับกลยุทธ์ที่ก้าวร้าว ในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด
อันดับที่ 14 Nissan Armada 2025
Nissan Armada 2025 ขนาดเต็มกำลังสะสมอย่างรวดเร็ว มีสต็อกอยู่ 185 วัน และ 6,756 คันจอดอยู่ในลานจอดรถ รุ่นปี 2025 มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ รวมถึงการเลิกใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาด 5.6 ลิตร และเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ V6 Twin Turbo ขนาด 3.5 ลิตร ในขณะที่เครื่องยนต์ใหม่มีกำลังมากกว่าบนกระดาษ ผู้ซื้อรถ SUV ขนาดเต็มแบบดั้งเดิมไม่มั่นใจ หลายคนอยากจะอยู่กับ Chevy Tahoe หรือ GMC Yukon มากกว่า แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือราคา ด้วยราคาขายเฉลี่ย 71,331 ยูโร อามาด้าต้องเผชิญกับความเป็นจริงที่โหดร้าย ผู้ซื้อไม่ไว้วางใจนิสสันมากพอที่จะใช้จ่าย 71,000 ยูโรกับชื่อแบรนด์ของพวกเขา นิสสันได้กลายเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่น่าเชื่อถือน้อยที่สุด โดยมีชื่อเสียงที่ตกต่ำไปมากเมื่อเทียบกับโตโยต้า ฮอนด้า และมาสด้า
ผลที่ได้ อามาด้าเกือบ 7,000 คันจอดฝุ่นจับ ในขณะที่ตัวแทนจำหน่ายนิสสันเฝ้าดูต้นทุนทางการเงินของพวกเขาเพิ่มขึ้น ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อรถ SUV ขนาดใหญ่ที่ต้องการความสามารถในการลากจูงและพื้นที่ และลงเอยด้วยความไม่ไว้วางใจแบรนด์ที่มีคุณภาพน่าสงสัยในราคาพรีเมียม อามาด้าตกเป็นเหยื่อของชื่อเสียงของนิสสันที่พังทลายลง
อันดับที่ 13 Buick Enclave 2025 รถ SUV 3 แถวสำหรับครอบครัว ของ Buick มีสต็อกอยู่ 185 วัน และ 13,912 คันที่ยังไม่ได้ขาย เป็นการสะสมจำนวนมากสำหรับแบรนด์ที่กำลังต่อสู้กับเอกลักษณ์ของตัวเอง Enclave 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ แต่แทนที่จะแก้ไขปัญหา Buick กลับสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา ความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุด การเลิกใช้เครื่องยนต์ V6 ที่นุ่มนวล และเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบเทอร์โบขนาด 2.5 ลิตร ที่ส่งเสียงดังขรุขระ และไม่ได้รับการปรับปรุงอย่างสมบูรณ์ แม้จะอ้างว่ามี 328 แรงม้า เครื่องยนต์ก็ยังรู้สึกอ่อนแอและทำงานหนักเกินไปภายใต้การเร่งความเร็ว ภายในห้องโดยสารเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการในรถ SUV หรูหราราคา 52,747 ยูโร
รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้ายังประสบปัญหาการพวงมาลัยดึง Torque Steer เมื่อเร่งความเร็วอย่างแรง ซึ่งเป็นปัญหาที่น่าอายสำหรับรถยนต์ระดับพรีเมียม ลูกค้าทั่วไปคือครอบครัวที่มีฐานะมั่นคง ที่กำลังมองหารถ SUV หรูหราของอเมริกา และลงเอยด้วยความผิดหวังจากเครื่องยนต์ที่ไม่เพียงพอในราคาที่สูงเกินไป Buick กำลังสูญเสียเอกลักษณ์และความเกี่ยวข้องในตลาด
อันดับที่ 12 Mazda CX-5 2025
นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจ
Mazda CX-5 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ดีที่สุดมานาน กำลังมีสต็อกอยู่ 187 วัน และมีจำนวนถึง 43,567 คันที่ยังไม่ได้ขาย CX-5 สร้างมาอย่างดี ขับสนุก และมีชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือที่แข็งแกร่ง แล้วเกิดอะไรขึ้น มี 2 สิ่ง ประการแรก รุ่นปี 2025 เป็นรุ่นสุดท้ายสำหรับรุ่นปัจจุบัน Mazda เร่งการผลิตเพื่อเคลียร์สต็อกชิ้นส่วนก่อนที่รุ่นที่ออกแบบใหม่จะมาถึง เป็นการลดราคาแบบคลาสสิกในช่วงสิ้นสุดวงจรการผลิต ผู้ซื้อที่รู้ว่ารุ่นใหม่กำลังจะมาถึงจะรออีก 2-3 เดือนดีกว่า ที่จะจ่ายราคาเต็มสำหรับรุ่นเก่าที่กำลังจะเลิกผลิต ในทางกลับกัน เมื่อรถยนต์ราคาที่สมเหตุสมผลและได้รับการยอมรับอย่างดีอย่าง CX-5 กำลังสะสมอยู่ในขณะนี้ มันเผยให้เห็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ผู้คนกำลังถอยออกจากตลาดรถยนต์ใหม่โดยสิ้นเชิง ด้วยราคาขายเฉลี่ย 34,343 ยูโร CX-5 ไม่ได้แพง แต่ผู้บริโภคเหนื่อยล้า และแม้แต่รถยนต์ราคาไม่แพงก็ยังจอดนิ่ง
นี่คือสิ่งที่เผยให้เห็นปัญหาที่แท้จริง
ชนชั้นกลางกำลังถอยออกจากตลาดรถยนต์ใหม่ เมื่อรถยนต์ราคาไม่แพงและน่าเชื่อถือกำลังสะสม นั่นหมายถึงความต้องการของผู้บริโภคที่พังทลายลง ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อรถยนต์คันแรก หรือครอบครัวเล็กที่กำลังมองหารถ SUV ที่น่าเชื่อถือและราคาไม่แพง และลงเอยด้วยการรอช่วงเวลาที่ดีขึ้นในเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน CX-5 ตกเป็นเหยื่อของช่วงเวลาและเศรษฐกิจที่อ่อนแอ
อันดับที่ 11 Land Rover Discovery 2025
Land Rover ปรากฏตัวครั้งแรกในอันดับที่ 11 ด้วย Discovery ที่จอดอยู่ 189 วัน และ 1,145 คันที่ยังไม่ได้ขาย ด้วยราคาขายเฉลี่ย 73,959 ยูโร คุณกำลังอยู่ในอาณาเขตของรถหรูที่จริงจัง แต่ปัญหาของ Discovery นั้นคุ้นเคยเกินไป ความน่าเชื่อถือต่ำ ระบบ Infotainment ที่น่าหงุดหงิดพร้อมการตอบสนองที่ช้า และเครื่องยนต์พื้นฐาน 4 สูบเทอร์โบ 2 ลิตร ที่รู้สึกว่ากำลังไม่เพียงพออย่างร้ายแรงสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่ขนาดนี้ แม้ว่าการตลาดทั้งหมดจะวาดภาพประสบการณ์การเป็นเจ้าของที่เต็มไปด้วยการผจญภัย ที่เต็มไปด้วยความสามารถที่แข็งแกร่งและความประณีตของอังกฤษ แต่ความเป็นจริงคือการเข้าศูนย์บริการบ่อยครั้ง การเสีย และความกังวลอย่างต่อเนื่องว่าอะไรจะเสียต่อไป ประสบการณ์นี้ห่างไกลจากความรื่นรมย์ ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อรถหรูที่กำลังมองหาการผจญภัยและสถานะของอังกฤษ และลงเอยด้วยค่าซ่อมที่สม่ำเสมอและความเสียใจ Land Rover กำลังจ่ายราคาสำหรับชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือที่แย่มาก
อันดับที่ 10 Mini Hardtop 2 ประตู 2025
Mini Cooper อันเป็นเอกลักษณ์กำลังต่อสู้กับสต็อกอยู่ 197 วัน และ 2,747 คันที่ยังไม่มีผู้ซื้อ ปัญหาของมินินั้นง่าย แบรนด์ได้หลงทาง สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นทางเลือกที่สนุก ราคาไม่แพง และแปลกประหลาด ได้กลายเป็นราคาแพงและซับซ้อน ด้วยราคาขายเฉลี่ย 37,322 ยูโร คุณกำลังจ่ายราคาสูงสำหรับรถแฮชแบ็ก2ประตูขนาดเล็ก ที่มีประโยชน์ใช้สอยจำกัด ผู้ซื้อรุ่นใหม่ที่อาจถูกดึงดูดด้วยสไตล์ของมินิกำลังถูกตัดออกจากราคา
ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่กำลังเลือกรถ Mazda MX-5 Miata หรือ Hot Hatches อย่าง Volkswagen GTI และผู้ซื้อที่เน้นการใช้งานกำลังเลือกรถ Crossover
ชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือของมินิยังถูกโจมตีด้วยการเป็นเจ้าของโดย BMW ที่นำมาซึ่งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อน และการซ่อมแซมที่มีราคาแพง
แบรนด์นี้ติดอยู่ระหว่างการเป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียม และอุปกรณ์เสริมสำหรับไลฟ์สไตล์ และตลาดกำลังบอกว่า ไม่มีสิ่งใดที่สมเหตุสมผลกับราคา ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาความสนุกและสไตล์ และลงเอยด้วยราคาที่แพงเกินไป และไม่มีประโยชน์ใช้สอย มินิกำลังสูญเสียความเกี่ยวข้องในตลาดสมัยใหม่
อันดับที่ 9 Jeep Compass 2025 ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่พื้นที่ Stellantis และปัญหาต่างๆ ก็ลึกซึ้ง
Jeep Compass มีสต็อกอยู่ 198 วัน และ 21,358 คัน สะสมอยู่ในตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาด้านอุปทาน แต่เป็นวิกฤตด้านคุณภาพ Stellantis ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Jeep ได้รับการโจมตีอย่างหนักจากการเรียกคืนรถ และปัญหาด้านคุณภาพทั่วทั้งผลิตภัณฑ์ Compass ถูกเรียกคืนหลายครั้งสำหรับความล้มเหลวของถุงลมนิรภัย ข้อบกพร่องของซอฟต์แวร์ ปัญหาระบบเชื้อเพลิง และปัญหาเกียร์ ฟอรัมเจ้าของรถเต็มไปด้วยเรื่องราวสยองขวัญ รถยนต์ดับบนทางหลวง ปั๊มเชื้อเพลิงเสีย ไฟเตือนเครื่องยนต์ติดเมื่อวิ่งไปได้ไม่กี่ไมล์ และปัญหาไฟฟ้าที่ทำให้เจ้าของรถตกค้าง
ด้วยราคาขายเฉลี่ย 31,924 ยูโร Compass อาจดูเหมือนคุ้มค่า แต่ผู้ซื้อรู้ความจริง การควบคุมคุณภาพของ Stellantis พังทลายลง Consumer Reports จัดอันดับ Jeep อยู่ใกล้ท้ายสุดในด้านความน่าเชื่อถือ และ Compass เป็นหนึ่งในผู้กระทำผิดที่เลวร้ายที่สุด ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อที่ประหยัดงบที่กำลังมองหารถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่มีความสามารถ และลงเอยด้วยฝันร้ายด้านความน่าเชื่อถือ โดยหลีกเลี่ยงแบรนด์นี้โดยสิ้นเชิง Stellantis กำลังจ่ายราคาสำหรับการละเลยคุณภาพมานานหลายปี
อันดับที่ 8 Mercedes-Benz SL 2025
รถ Roadster อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz กำลังสะสมอยู่ 199 วัน และ 539 คันที่ยังไม่ได้ขาย ด้วยราคาขายเฉลี่ย 163,258 ยูโร SL ถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งรถเปิดประทุนหรูหราขั้นสุดยอด แต่ในราคานั้นผู้ซื้อมีความคาดหวังสูงมาก และ SL ปัจจุบันไม่เป็นไปตามนั้น
ปัญหาเริ่มต้นจากการวางตำแหน่ง SL ได้เปลี่ยนจากรถ Grand Tourer ที่ซับซ้อน มาเป็นรถสปอร์ตที่หนักและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการเป็นอะไร มันสูญเสียความสง่างามและความประณีตที่ทำให้รุ่นก่อนหน้าพิเศษไป จากนั้นก็มีการแข่งขัน ในราคา 163,000 ยูโร คุณกำลังอยู่ในอาณาเขตของ Porsche 911 ซึ่งเป็นรถที่น่าตื่นเต้นกว่าในการขับขี่ สร้างได้ดีกว่า และรักษามูลค่าได้ดีกว่ามาก หรือผู้ซื้อสามารถเลือก Bentley Continental GT ที่มีชื่อเสียงและความหรูหรามากกว่า ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อรถหรูที่กำลังมองหารถโรดสเตอร์อันเป็นเอกลักษณ์ และลงเอยด้วยความผิดหวังจากการวางตำแหน่งที่สับสน ราคาที่สูงเกินไป และการแข่งขันที่เหนือกว่า Mercedes กำลังแพ้สงครามในกลุ่มรถสปอร์ตหรู
เรามาถึงครึ่งทางของรายการยานพาหนะ 15 คัน ที่ตัวแทนจำหน่ายไม่สามารถขายได้ 7 คันถัดไปรวมถึงการล่มสลายของแบรนด์ทั้งหมด ข้อผิดพลาดเชิงกลยุทธ์ร้ายแรง และวิกฤตความเชื่อมั่นของผู้บริโภค เราจะมาพูดถึงรถซีดานที่กำลังจะตาย รถ SUV หรูที่ล้มเหลว และแบรนด์ที่กำลังจะหายไป อันดับที่ 1 มีสต็อกสะสมเกือบ 1 ปีเต็ม ไปต่อกันเลย
อันดับที่ 7 Nissan Versa 2025
รถยนต์ที่ถูกที่สุดในอเมริกามีสต็อกอยู่ 201 วัน และ 14,788 คันที่จอดนิ่งอยู่ในลานจอดรถของตัวแทนจำหน่าย นิสสันเวอร์ซ่าเริ่มต้นที่ราคาเพียงกว่า 21,000 ยูโร ทำให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ใหม่ที่ราคาไม่แพงที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครปรากฏตัว ทำไม เพราะรถคันนี้เป็นพื้นฐานและราคาถูกมากจนกลายเป็นปัญหา การขับขี่นั้นแข็งกระด้างและไม่สบาย ด้วยแรงม้าเพียง 122 ตัว การรวมเข้ากับทางหลวงรู้สึกเชื่องช้าอย่างน่าเจ็บปวด และห้องโดยสารก็มีเสียงดัง เต็มไปด้วยเสียงลม เสียงถนน และเสียงหึ่งๆของเครื่องยนต์อยู่ตลอดเวลา จากนั้นก็มีการส่งกำลังแบบ CVT ของนิสสันในขณะที่รุ่นใหม่ได้รับการปรับปรุงแล้ว ชื่อเสียงอันเลวร้ายของ CVT ยังคงหลอกหลอนแบรนด์ ผู้ซื้อส่วนใหญ่ต้องการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงโดยสิ้นเชิง
ผู้ที่มีงบประมาณจะเลือกซื้อ Honda Civic หรือ Corolla มือสองในราคาเดียวกัน
ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อครั้งแรกที่มีงบประมาณจำกัด ที่กำลังมองหาการขนส่งขั้นพื้นฐาน และสุดท้ายก็หลีกเลี่ยงเวอร์ซ่าเนื่องจากคุณภาพที่น่าสงสัย โดยเลือกใช้รถมือสองที่เชื่อถือได้ นิสสันกำลังจ่ายค่าชื่อเสียงอันเลวร้ายของ CVT และคุณภาพที่ด้อยกว่า
อันดับ 6 Ford Mustang
ใช่แล้ว Ford Mustang อันเป็นสัญลักษณ์กำลังประสบปัญหา
201 วันของการคงคลังรถยนต์ 18,206 คัน จอดอยู่ในลานผู้แทนจำหน่าย นี่ไม่ใช่เรื่องที่ Mustang เป็นรถที่ไม่ดี มันยังคงเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่มีสมรรถนะคุ้มค่าที่สุดในอเมริกา ปัญหาคือ Ford ท่วมตลาดด้วย Mustang ในช่วงเวลาที่ความต้องการรถสปอร์ตกำลังลดลง Ford Mustang รุ่นพื้นฐานปี 2025 เริ่มต้นที่ 33,515 ยูโร นั่นให้คุณได้แค่เครื่องยนต์ 4 สูบ 2.3 ลิตร EcoBoost ที่มีกำลัง 315 แรงม้า และแรงบิด 350 ปอนด์ฟุต หากต้องการได้เครื่องยนต์ V8 คุณจะต้องจ่ายประมาณ 47,000 ยูโรสำหรับรุ่น GT นั่นเป็นเงินจำนวนมากในช่วงที่เศรษฐกิจอยู่ในภาวะแปลกประหลาด ผู้ซื้อหนุ่มสาวที่รัก Mustang ไม่สามารถจ่ายค่ารถ 50,000 ยูโรได้ แฟนพันธุ์แท้ต้องการรุ่นสมรรถนะสูงอย่าง GT หรือ Dark Horse ไม่ใช่ EcoBoost พื้นฐาน Ford ผลิตมากเกินไปในช่วงเวลาที่ความต้องการรถสปอร์ตตกต่ำอย่างรวดเร็ว คนหนุ่มสาวไม่สามารถจ่ายได้ ผู้ที่ชื่นชอบต้องการรุ่นแพง และตลาดมวลชนกำลังหายไป
ลูกค้าทั่วไปคือผู้ที่ชื่นชอบรถสปอร์ตที่กำลังมองหาสัญลักษณ์อเมริกัน
และสุดท้ายก็รอส่วนลดที่มากขึ้นและการเงินที่ดีขึ้น Mustang เป็นเหยื่อของการผลิตมากเกินไปและความต้องการที่ลดลง อันดับ 5 Volvo XC90 ปี 2025 SUV เรือธง 3 แถวของ Volvo มีสินค้าคงคลัง 210 วัน และ 15,642 คันที่ยังไม่ได้ขาย XC90 เป็นเรื่องราวความสำเร็จของ Volvo นับตั้งแต่การออกแบบใหม่ในปี 2016 มันดูดี ปลอดภัย และหรูหรา แต่ในปี 2025 มันกำลังแสดงอายุของมันด้วยราคาขายเฉลี่ย 71,761 ยูโร XC90 ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดจากคู่แข่งที่ใหม่กว่าและก้าวหน้ากว่า BMW X5 Mercedes GLE Audi Q7 และ Lexus TX ล้วนนำเสนอการออกแบบที่สดใหม่กว่า เทคโนโลยีที่ดีกว่า และในบางกรณีความน่าเชื่อถือที่แข็งแกร่งกว่า ปัญหาหลักของ XC90 คือมันเป็นการออกแบบที่มีอายุ 9 ปี โดยมีการอัปเดตแบบค่อยเป็นค่อยไป ผู้ซื้อที่จ่าย 72,000 ยูโร คาดหวังสิ่งใหม่ล่าสุดและดีที่สุด ไม่ใช่แพลตฟอร์มที่ล้าสมัยของ XC90 ระบบสาระบันเทิงที่เก่า และการขาดคุณสมบัติที่ทันสมัย
ความน่าเชื่อถือของ Volkswagen ก็ลดลงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดย Consumer Reports ระบุคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ย ปัญหาทางไฟฟ้า ความล้มเหลวของซอฟต์แวร์ และระบบสาระบันเทิงที่ชำรุดเป็นข้อร้องเรียนทั่วไป
ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อรถหรูหรือครอบครัวใหญ่ที่กำลังมองหาความปลอดภัยและความหรูหราแบบสแกนดิเนเวีย
และสุดท้ายก็จบลงด้วยการออกแบบที่ล้าสมัย ความน่าเชื่อถือที่น่าสงสัยในราคาระดับพรีเมียม Volvo กำลังจ่ายค่าการออกแบบที่เก่าเมื่อตลาดต้องการความสดใหม่
อันดับ 4 Audi A6 ปี 2025
รถซีดานหรูขนาดกลางของ Audi กำลังค่อยๆ ตายลง 224 วันของสินค้าคงคลัง โดยมี 1,555 คันที่ยังไม่ได้ขาย A6 เป็นตัวเลือกที่มั่นคงในโลกของรถซีดานหรูมานาน แต่ในปี 2025 มันเป็นเหมือนไดโนเสาร์ รุ่นปัจจุบันกำลังจะสิ้นสุดลง ใกล้จะถูกแทนที่ด้วยรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตาม Audi กำลังพยายามขาย A6 เครื่องยนต์เบนซินในราคาเฉลี่ย 67,675 ยูโร ตลาดรถซีดานเองกำลังล่มสลาย ผู้ซื้อในช่วงราคานี้ต้องการ SUV Audi Q7 หรือ Q8 ไม่ใช่ A6 และผู้ที่ยังต้องการรถซีดานบางรายกำลังเลือกรถ BMW หรือ Mercedes เพื่อชื่อเสียง หรือ Genesis เพื่อความคุ้มค่า ข้อมูลจาก CarEdge แสดงให้เห็นว่า A6 จะสูญเสีย 47%ของมูลค่าใน 5 ปี การเสื่อมราคาที่รุนแรงสำหรับรถซีดานหรู ผู้ซื้อทราบเรื่องนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงกำลังถอยห่าง ลูกค้าทั่วไปคือผู้บริหารที่กำลังมองหารถซีดานหรูของเยอรมนี และสุดท้ายก็หลีกเลี่ยงมันเนื่องจากการเสื่อมราคาที่รุนแรง และตลาดรถซีดานที่ล่มสลาย Audi กำลังจ่ายค่าการรักษารถซีดานที่ใช้น้ำมันเบนซินไว้ ในขณะที่ตลาดต้องการรถไฟฟ้าและ SUV
อันดับ 3 Audi A4 ปี 2025
รถซีดาน Audi อีกคัน
วิกฤตสินค้าคงคลังอีกครั้ง A4 มีสินค้าคงคลัง 258 วัน และ 2,411 คันที่ยังไม่ได้ขาย A4 เผชิญปัญหาเดียวกันกับ A6 เพียงแต่ในแพ็กเกจที่เล็กกว่า ด้วยราคาขายเฉลี่ย 55,163 ยูโร มันแพงสำหรับสิ่งที่คุณได้รับ รถซีดานที่ล้าสมัยในตลาดที่ต้องการ SUV ปัญหาที่แท้จริงของ A4 คือ SUV ของ Audi เองกำลังขโมยยอดขาย ทำไมต้องซื้อ A4 ในเมื่อคุณสามารถซื้อ Q3 หรือ Q5 ในราคาที่ใกล้เคียงกัน แต่มีความหลากหลายมากกว่า แม้แต่ลูกค้า Audi ผู้ภักดีก็กำลังทิ้งรถซีดาน รถซีดานหรูขนาดกระทัดรัดกำลังจะตาย ผู้ซื้อหนุ่มสาวต้องการ crossover ผู้ซื้อที่มีฐานะต้องการ SUV ที่ใหญ่กว่า ไม่มีใครต้องการรถซีดานขนาดกลางระดับพรีเมียม การเสื่อมราคาของ A4 นั้นรุนแรงมาก โดยสูญเสียมูลค่าไปมากกว่าครึ่งหนึ่งใน 5 ปี ลูกค้าทั่วไปคือมืออาชีพรุ่นใหม่ ที่กำลังมองหารถซีดานหรูของเยอรมนี และสุดท้ายก็หลีกเลี่ยงมัน เนื่องจากการเสื่อมราคาที่รุนแรง ในขณะที่ SUV ของ Audi เองเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า Audi กำลังกินยอดขายรถซีดานของตัวเองด้วยรถ SUV รุ่นต่างๆ
อันดับ 2 Maserati Grecale ปี 2025
ความพยายามของ Maserati ที่จะเข้าสู่ตลาด SUV หรูกำลังล้มเหลวอย่างน่าทึ่ง
กรีคาเลมีสินค้าคงคลัง 301 วัน และ 675 คันที่สะสมฝุ่นอยู่ในลานผู้แทนจำหน่าย นั่นคืออุปทานในตลาดมากกว่า 10 เดือนที่ไม่มีผู้ซื้อ ทำไมนะ มาเริ่มกันที่การรับรู้แบรนด์ มาเซราติได้ต่อสู้มานานกับข้อกังวลเรื่องความน่าเชื่อถือ การบำรุงรักษาที่มีราคาแพง และการเสื่อมราคาที่สร้างความเสียหายทางการเงินอย่างรุนแรง ด้วยราคาขายเฉลี่ย 82,255 ยูโร กรีคาเลถูกตั้งราคาในฐานะผู้เล่นรถหรูที่จริงจัง แต่ในราคานั้น ผู้ซื้อสามารถเข้าถึง Porsche Macan BMW X3 M40i Mercedes AMG GLC 43 และ Audi SQ5 ซึ่งทั้งหมดนี้มีคุณสมบัติด้านสมรรถนะที่แข็งแกร่งกว่า เทคโนโลยีที่ดีกว่า และเครือข่ายผู้แทนจำหน่ายที่เป็นที่ยอมรับมากกว่า
เกรคาเลนำเสนอเครื่องยนต์เทอร์โบ 4 สูบพื้นฐานที่ให้กำลัง 296 แรงม้า เพียงพอแต่ไม่น่าตื่นเต้น
รุ่น Trofeo พร้อมเครื่องยนต์ V6 ให้กำลัง 530 แรงม้า แต่ราคาก็สูงขึ้นไปกว่า 100,000 ยูโร ปัญหาคือมาเซราติในฐานะแบรนด์ไม่เป็นที่ดึงดูดใจสำหรับผู้ซื้อรถหรูสมัยใหม่ ประวัติการแข่งขันและอดีตอันรุ่งโรจน์ของอิตาลีไม่เพียงพอเมื่อความน่าเชื่อถือแย่มาก และการเสื่อมราคาเป็นหายนะ ผู้ซื้อทราบดีว่าเกรคาเล่จะสูญเสียมูลค่าระหว่าง 50-60% ใน 3 ปี นั่นคือความหายนะทางการเงิน ลูกค้าทั่วไปคือผู้ซื้อรถหรูที่กำลังมองหาความแปลกใหม่แบบอิตาลี และสุดท้ายก็หลีกเลี่ยงมัน เนื่องจากความน่าเชื่อถือที่น่าสงสัย การเสื่อมราคาที่รุนแรง และคู่แข่งที่เหนือกว่า มาเซราติกำลังจ่ายค่าความประมาทเลินเล่อด้านคุณภาพและชื่อเสียงที่เสียหายมานานหลายทศวรรษ
อันดับ 1 Jaguar F-Pace ปี 2025
และนี่คือรถยนต์ที่ขายได้ช้าที่สุดในอเมริกา
Jaguar F-Pace มีอุปทานในตลาด 332 วัน นั่นคือสินค้าคงคลังเกือบ 11 เดือนที่จอดอยู่ในลานผู้แทนจำหน่าย โดยมี 2,299 คันที่สะสมฝุ่นทั่วประเทศ ในราคาเฉลี่ย 79,966 ยูโร F-Pace เป็นฝันร้ายของผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ แล้วอะไรผิดพลาดอย่างร้ายแรง เริ่มต้นด้วยการล่มสลายของแบรนด์จากัว ยอดขายในสหรัฐอเมริกาลดลงจาก 40,000 คันในปี 2017 เหลือต่ำกว่า 10,000 คันภายในปี 2022 แบรนด์กำลังตกต่ำอย่างอิสระ ชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือของจากัวนั้นแย่มาก แบรนด์จัดอยู่ในอันดับท้ายๆ หรือใกล้เคียงกับอันดับท้ายสุดของการสำรวจความน่าเชื่อถือทั้งหมดอย่างสม่ำเสมอ
เจ้าของรายงานปัญหาทางไฟฟ้า ความล้มเหลวของการส่งกำลัง ปัญหาเครื่องยนต์ การรั่วไหลของน้ำมัน ความล้มเหลวของระบบกันสะเทือน รายการไม่มีที่สิ้นสุด ในจุดราคานี้ ผู้ซื้อมีทางเลือกที่ดีกว่าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หากคุณต้องการความตื่นเต้นในการขับขี่ ให้ซื้อ Porsche Macan หากคุณต้องการความน่าเชื่อถือ ให้ซื้อ Lexus RX หากคุณต้องการชื่อเสียง ให้ซื้อ BMW X3 หากคุณต้องการความคุ้มค่า ให้ซื้อ Genesis GV70F Pass ไม่ชนะในหมวดหมู่ใดเลย ภายในแม้จะเป็นระดับพรีเมียม แต่ก็ไม่เท่ารถเยอรมัน เทคโนโลยีล้าหลังคู่แข่ง ระบบสาระบันเทิงช้า มีข้อบกพร่องและน่าหงุดหงิดในการใช้งาน การควบคุมแม้จะมีความสามารถ แต่ก็ไม่เร้าใจเท่า Porsche ไม่ละเอียดอ่อนเท่า Mercedes หรือมีประสิทธิภาพเท่า Lexus
การเสื่อมราคาของ F-Pace นั้นรุนแรงอย่างยิ่ง
คุณจะสูญเสียมูลค่าระหว่าง 60-70% ใน 5 ปี หากคุณซื้อในราคา 79,000 ยูโร มันจะมีมูลค่า 25,000 ยูโร นี่คือความหายนะทางการเงิน จากัวยังได้ประกาศการเปลี่ยนผ่านสู่ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบภายในปี 2025 โดยจะยกเลิกการผลิตรุ่นที่ใช้น้ำมันเบนซิน นั่นหมายความว่า F-Pace ที่ใช้น้ำมันเบนซินคือเทคโนโลยีที่ตายแล้ว ไม่มีใครอยากซื้อรถยนต์ที่แบรนด์กำลังละทิ้งอย่างแข็งขัน คุณมีรถยนต์ 15 คันที่ผู้แทนจำหน่ายไม่สามารถขายได้ในปี 2025 ตั้งแต่ Santa Fe ที่มีสินค้าคงคลัง 184 วัน ไปจนถึง F-Pace ที่มีสินค้าคงคลัง 332 วัน สินค้าคงคลังกำลังสะสมถึงระดับวิกฤต เราเรียนรู้อะไรบ้าง ราคาที่ควบคุมไม่ได้กำลังฆ่ายอดขาย ความน่าเชื่อถือมีความสำคัญมากกว่าที่เคย และผู้ซื้อทำการวิจัยและหลีกเลี่ยงแบรนด์ที่มีปัญหา